Path of Exile 2 จะเปิดให้เล่นเวอร์ชัน Early Access กันในวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้แล้วครับ เดี๋ยวจะมีประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับ และแน่นอนว่าผมจะไม่พลาดแล้วก็จะมาทำคลิปสรุปให้ฟังอย่างแน่นอนครับ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นครับ ผมได้ทำการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานต่างๆ มาไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันในคลิปนี้ระหว่างรอเล่น Early Access กันครับ คือเพราะว่า Path of Exile เนี่ยมันก็เลื่องลืออยู่แล้วเนาะในเรื่องความยากของเกมเนี่ย ระหว่างนี้ครับก็มาทำความเข้าใจเกมกันแบบคร่าวๆไปก่อน พอเกมเปิดมาเราก็จะได้หวดกันได้เต็มที่ไปเลยครับ แต่ก็จะขอบอกก่อนนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยจะไม่ได้อธิบายลงลึกสักเท่าไหร่นะครับ ความตั้งใจคืออยากจะให้เห็นภาพรวมของระบบที่มีในเกมนี้ แล้วก็อธิบายให้เข้าใจเบื้องต้นเท่านั้นเลยครับ อ่ะว่าแล้วก็เริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนจะไปเข้าเรื่องระบบนะครับ เอาแบบโดยรากฐานก่อนเลยว่า Path of Exile เนี่ยเป็นเกมยังไงกันแน่นะครับ Path of Exile ไม่ว่าจะภาค หนึ่ง หรือภาค สอง เนี่ยก็เป็นเกม เอ อาร์ พี จี Hack and Slash ทั้งคู่เลยนะครับ มุมมองภาพเนี่ยจะเป็นแบบ Isometric ซึ่งก็เหมือนกับเกมอื่นๆในหมวดหมู่นี้นั่นแหละครับ เช่นเกมตระกูล Diablo เกม Torchlight Infinite เกม Last Epoch หรืออื่นๆเยอะแยะอีกมากมายเลยครับ จุดหลักๆที่ผมอยากจะให้ทุกคนเข้าใจเลยคือ Path of Exile เนี่ยเป็น Seasonal Game ครับ ไม่ว่าจะภาค หนึ่ง หรือภาค สอง เลยนะจะเป็น Seasonal Game หรือแปลเป็นไทยว่าเกมที่มีซีซั่นก็ได้ครับ แต่ว่าใน Path of Exile เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้คำว่า League ซะมากกว่านะครับ แต่มันก็มีความหมายเดียวกันนั่นแหละ เจาะลึกกันลงไปอีกหน่อยว่าไอ้คำว่าเกมที่มีซีซั่นเนี่ยหมายความว่ายังไง คืองี้ครับ ทุกๆ สามถึงสี่ เดือนเนี่ยจะมี patch เกมครั้งใหญ่เพื่ออัปเดตตัวเกมพร้อมทั้งมีการเปิดซีซั่นหรือลีกใหม่ด้วยครับ แล้วในแต่ละซีซั่นเนี่ยก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามาให้เล่นเสมอครับ ซึ่งก็อยู่ที่ผู้พัฒนาเกมนั่นแหละว่าจะเอาอะไรเข้ามาให้เราเล่นครับ บางทีอาจจะเป็น add-on เพิ่มเติมจาก end game หลักๆ ธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ เช่น monster อาจจะ drop ไอเทมพิเศษ แล้วก็มีอะไรให้เราเล่นแบบเล็กๆ หรือถ้าผู้พัฒนาเขามี passion หน่อยก็อาจจะออกมาเป็นแบบมินิเกมในเกมนี้อีกทีเลยครับ ยกตัวอย่างเช่นซีซั่นจาก Path of Exile หนึ่งละกันนะครับ ก็จะมีลีกล่าสุดอย่าง Settler of Kalguur เนี่ยที่จะเอาเกมสร้างเมืองมาให้เราเล่นเลย หรือลีกก่อนๆ เช่น Forbidden Sanctum ที่จะเอาคอนเซปต์ roguelite มาเป็นเหมือนมินิเกมมาให้เราเล่นเช่นกันครับ แล้วถ้าลีกไหนคอนเทนต์มัน work คนชอบเนี่ย ก็อาจจะมีการเอาเข้ามาในเกมแบบถาวรอีกด้วยครับ จุดพิเศษหนึ่งที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ชอบคือทุกๆซีซั่นหรือทุกลีกเนี่ยเราจะต้องเล่นตัวละครใหม่เสมอครับ โดยที่ตัวละครในลีกก่อนๆเนี่ยจะถูกโยกไปไว้ลีก standard นะครับ คือไอ้จุดนี้แหละเป็นจุดที่ทำให้หลายๆ คนไม่เล่นเกมแนวนี้นะครับ แต่ผมพูดตรงๆแบบจริงจังจริงใจไม่จริงโจ้แล้วก็ไม่ใช่จริงจังจอมแก่นด้วย ว่าไอตอนเปิดลีกใหม่ที่ทุกคนเริ่มใหม่พร้อมๆกันนี่แหละ คือช่วงเวลาที่สนุกที่สุดของเกมนี้เลยครับ ไม่เชื่อทุกคนสามารถมาลองได้ใน Path of Exile สอง ครับ ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย เอ้ยยังไม่ได้มันยังไม่เปิด แต่ว่ามันสนุกจริงๆครับ สุดท้ายที่อยากจะบอกคือ Path of Exile ทั้ง สอง ภาคเป็นเกมฟรีครับ มาถึงตรงนี้ถ้าใครรู้สึกชอบคอนเทนต์ที่ช่องเราทำเนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ หรือจะกด Subscribe เอาไว้เลยก็ได้ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ Path of Exile สอง แบบเบิ่มๆนะครับอ่ะทีนี้ก็ได้เวลามาอธิบายระบบกันละ เอาเป็นภาพรวมระบบก่อนละกัน เพราะเกมนี้เนี่ยมันดูจะมีระบบเยอะแยะจนแบบทะลักมาซัดหน้าเราเกินไปหน่อย แต่ผมจะบอกก่อนว่าทุกอย่างในเกมนี้เนี่ยมันมีตรรกะที่สามารถอธิบายได้ครับ มันอาจจะซับซ้อนแต่ว่าจริงๆแล้ว Path of Exile เป็นเกมที่มีระบบระเบียบจริงๆครับ ถ้าเข้าใจพื้นฐานต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็จะเข้าใจแทบทุกอย่างในเกมแล้วล่ะครับ ซึ่งมันอาจจะดูตลกนะกับสิ่งที่ผมกำลังจะอธิบายต่อไปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วอาจจะมองหน้าผมว่าแบบหืมมึงพูดอะไรวะ แต่ว่าตามความเข้าใจของผมเลยนะ มันเป็นแบบนี้ครับ คือทุกอย่างในเกมนี้เนี่ยมันเริ่มจากแม่สีทั้งสามสีครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆทุกคนผ่านช่วงประถมต้นมาแล้วเนี่ย ก็จะตอบได้แน่นอนว่ามันคือสีแดงสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองครับ ผมอยากจะเน้นมากๆว่าทุกอย่างจริงๆจริงๆไม่ทุกอย่างหรอกมันเกือบทุกอย่างมันอาจจะมีบางอย่างที่หลุดสามสีนี้ไปบ้าง แต่ว่าเกือบทุกอย่างครับ เอาเรื่องแรกก่อนเลยละกันคือ attribute ในเกมครับ ซึ่งเป็นสิ่งพื้นฐานของตัวละครเลยเนาะนั่นก็คือ strength dex แล้วก็ int ครับ ซึ่งมันก็คือ สาม สีอะ strength เป็นสีแดง dex เป็นสีเขียว แล้วก็ int เป็นสีน้ำเงินครับ คอนเซปต์หลักๆ มันก็เหมือนเกมอื่นๆแหละ คือ strength คือความแข็งแกร่ง dex คือความว่องไว ความแม่นยำ และ int คือความฉลาดครับ เท่านี้เลย แต่ว่าอันนี้มันคือแค่ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวหลาย ๆ อย่างที่ผมจะอธิบายในคลิปนี้เนี่ย ก็จะวนๆอยู่แถวๆ สาม สีที่เป็น Strength Dex แล้วก็ Int หรือสีแดง สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยแหละครับ ต่อไปมาพูดถึงระบบตัวละครแล้วก็อาชีพต่างๆ กันสักหน่อยละกันครับ ตัวละครทั้งหมดในเกมนี้จะมี สิบสอง ตัวละครนะครับ นั่นคือ Witch Sorceress Shadow Monk Ranger Huntress Duelist Mercenary Marauder Warrior Templar และก็ Druid ครับ ถึงแม้ว่า Path of Exile เนี่ยจะเป็นเกมที่ค่อนข้างมีอิสระในการ customize ตัวละครของเรานะครับ แต่ในเกมจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็แอบใบ้อยู่หน่อยๆหนึ่งครับว่าตัวไหนถนัดอะไร ทั้งจากรูปที่ขึ้นในเว็บไซต์ Official เอง หรือจาก Passive Tree ที่ผมจะพูดในส่วนถัดไปนะครับเอามาพูดสั้นๆถึงคอนเซปต์หลักๆ ของตัวละครแต่ละตัวซะหน่อยดีกว่าครับ Witch เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เน้น damage Chaos แล้วก็คาถาอัญเชิญต่างๆ หรือที่เราเรียกว่า Summoner หรือสาย minion นั่นแหละครับ Sorceress จะเน้นไปที่ธาตุทั้ง สาม นั่นก็คือไฟน้ำแข็งสายฟ้าครับ ถ้าพูดถึง Shadow เนี่ยก็จะนึกถึงการใช้มีดแล้วก็พิษเป็นหลัก ส่วน Monk จะเป็นตัวละครที่ใช้กระบอง แล้วก็มีความว่องไวในการต่อสู้ครับ หรือบางทีอาจจะใช้มือเปล่าด้วยนะ Ranger เนี่ยถนัดการใช้ธนู ซึ่งอันนี้พิเศษหน่อยนึงคือสามารถเรียกสัตว์มาขี่ แถมยังต่อสู้ขณะที่ขี่อยู่บนสัตว์ได้อีกด้วย นี่คือไม่รู้เล่น Path of Exile สอง หรือเล่นมอนฮันเนี่ยแอบงงเหมือนกัน ต่อไป Huntress ครับจะใช้หอกเป็นหลัก Duelist จะเชี่ยวชาญเรื่องการใช้ดาบครับ แต่ว่าถ้าเรื่องชักดาบเนี่ยผมอาจจะเชี่ยวชาญมากกว่าหน่อยนึง Mercenary จะใช้ปืน เอ้ย หน้าไม้และระเบิดครับ Marauder และ Warrior เนี่ยผมไม่รู้เลยว่ามันต่างกันยังไง เนื่องจากตอนนี้เราเห็นแค่ Warrior อย่างเดียว แต่ทั้งคู่คือจะเน้นใช้กล้ามในการเหวี่ยงอาวุธ เช่นขวานหรือค้อนแล้วก็โล่ด้วยอะไรทำนองนี้ครับ Templar กับ Druid เนี่ยจะคล้ายๆกันคือ คอนเซปต์จะเป็นแนวคลั่งศาสนาหน่อยๆ Templar ผมว่าถ้าอยู่ในเกมอื่นนะมันจะเป็นแบบนักเวทแสงหรืออะไรทำนองนั้นน่ะ แต่เกมนี้มันดันไม่มีธาตุแสงมันเลยเป็นนักเวทธรรมดาที่คลั่งศาสนาเฉยๆครับ Druid เนี่ยจะเน้นที่เวทธรรมชาติหน่อยๆ แล้วก็มีความสามารถพิเศษคือสามารถกลายร่างหรือที่เราเรียกว่า shape shifting นั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นหมีหรือมนุษย์หมาป่า แต่ก็คือไม่รู้ว่าตอนเกมเปิดจริงจะมีให้แบบหลากหลายกว่านี้ไหมนะ แต่ว่าเท่าที่ทราบเนี่ยยังมีอยู่เท่านี้ครับ ในช่วง Early Access อาจจะไม่มีครบทุกคลาสนะครับ แต่ว่าตัวเกมเต็มเนี่ยจะมีครบแน่นอนครับ ต่อไปคือ Ascendancy ครับ ถ้าจะให้เรียกแบบเข้าใจง่ายๆนะ มันก็คือคลาสสองนั่นแหละครับ ตัวละครแต่ละตัวจะมี Ascendancy หรือคลาสสองของตัวเองด้วยเพื่อที่จะทำให้เราสามารถ Customize ตัวละครได้แบบเฉพาะทางเข้าไปอีกครับ โดยที่ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมี สาม Ascendancy ให้เลือกเลยทีเดียว แต่ตอนนี้ยังไม่มีข่าวสารอะไรหลุดมาขนาดนั้นว่าเราจะมี Ascendancy อะไรให้เลือกบ้างนะครับ แต่ตัวละครที่เคยมีใน Path of Exile หนึ่งเนี่ยก็น่าจะมี Ascendancy เหมือนเดิมแหละมั้ง ผมคิดว่านะ ที่น่าตื่นเต้นคือพวกตัวละครใหม่ๆครับที่ไม่รู้ว่าจะมี Ascendancy อะไรให้เลือกบ้าง คิดแล้วมันก็อดตื่นเต้นไม่ได้จริงๆครับ ทั้งหมดคือเราจะมี สิบสอง ตัวละครใช่ไหม ตัวละครละ สาม Ascendancy รวมกันเป็นทั้งหมด สามสิบหก รูปแบบที่จะสามารถเล่นได้เลยครับ คือมันเยอะขนาดนี้เนี่ยไม่รู้จะสงสารคนเล่นหรือคนพัฒนาเกมดีครับ บอกตรงผมจินตนาการไม่ออกเลยว่าผู้พัฒนาเกมเขาจะ balance เกมยังไงขณะที่แบบมีคลาสเยอะขนาดนี้นะ เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นใน Path of Exile หนึ่งเนี่ยก็คือความ balance ของแต่ละตัวละครแล้วก็ skill เนี่ยแหละ ทั้งๆที่ สอง อย่างนี้มันมีน้อยกว่าใน Path of Exile สอง อีกนะ คิดว่าคงต้องรอดูกันแหละครับทำใหม่ทั้งทีก็แอบคาดหวังว่ามันจะดีขึ้นแน่นอนครับ มาต่อกันที่ระบบ Passive Tree ที่เป็นสิ่งที่ผู้เล่นใหม่กลัวที่สุดในเกมนี้ดีกว่าครับ คือจริงๆผู้เล่นเก่าก็กลัวนะ ไม่ได้กลัวแค่ผู้เล่นใหม่ แต่วันนี้ผมตั้งใจเป็นพิเศษที่จะมาอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจว่าจริงๆแล้ว มันไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ มาดูภาพใหญ่ของ Passive Tree กันสักหน่อยละกันครับ มันจะแบ่งเป็น สาม ส่วนแบบนี้เลยคือบนซ้ายขวาครับ ด้านบนเนี่ยให้จินตนาการว่ามันเป็นสีน้ำเงินครับ ด้านซ้ายเป็นสีแดงแล้วก็ด้านขวาเป็นสีเขียว จินตนาการเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาอธิบายเพิ่มว่าทำไม แวบไปดูชนิดของ Passive Skill นิดนึงครับ จะมี สาม ชนิดคือ Small Passive Skill Notable Passive Skill แล้วก็ Keystone ครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผมก็จะไม่สามารถเรียกภาษาอังกฤษอย่างนี้ได้ตลอด เพราะฉะนั้นผมจะเรียกเป็นภาษาไทยแบบง่ายๆครับว่าตุ่มเล็ก ตุ่มกลาง และก็ตุ่มใหญ่ครับ เพราะว่ามันออกเสียงง่ายกว่า และแน่นอนว่าขนาดของมันเนี่ยก็บ่งบอกถึงสมรรถภาพไม่ใช่ความสามารถที่มันจะเพิ่มให้เรานั่นเองครับ แต่การอัพเนี่ยไม่ว่าจะเล็กหรือกลางหรือใหญ่ จะยังคงใช้ Passive Point แค่หนึ่งแต้มเหมือนๆกันครับ ตุ่มเล็กส่วนมากจะให้ stat ที่ธรรมดาธรรมดา เช่น Attribute เพิ่มเกราะเพิ่มหลบเพิ่ม damage นิดๆหน่อยๆ อะไรทำนองนี้ครับ พอตุ่มกลางเนี่ยก็จะเพิ่ม stat เยอะหน่อย อาจจะมี stat พิเศษพิเศษหน่อยเพิ่มให้ด้วยแล้วแต่ตุ่มนั้นๆครับ ส่วนตุ่มใหญ่สุดที่เป็น keystone เนี่ยก็คือจะเพิ่มอะไรที่แปลกแหวกแนวไปเลยที่อาจจะเปลี่ยนวิธีการเล่นบิวของเราไปเลยก็ได้ครับพูดง่ายๆคือมันเป็นตุ่มที่เทพที่สุดแหละ ผมเสริมให้นิดนึงแล้วกันครับ คือวิธีที่ผมใช้ตอนเล่นจริงๆนะ คือส่วนมากผมจะใช้ปุ่ม Search ครับ ค้นหาตุ่มที่มันเพิ่ม damage ให้เราก่อนในช่วงแรกๆ เพราะว่า damage สำคัญมาก คือผมจะหาตุ่มกลางที่มันเพิ่ม damage ใช่ไหม แล้วก็ตั้งเป็นตุ่มที่ผมตั้งใจจะอัพ แล้วผมค่อยมาเลือกตุ่มเล็กๆที่เป็นทางผ่านเอา แล้วก็ค่อยๆกระดึบกระดึบแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ส่วนตุ่มใหญ่เนี่ยคือแล้วแต่สถานการณ์จริงครับ เพราะว่าเอาตรงๆนะ ถ้าไม่เข้าใจมันจริงๆเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยได้อัพสักเท่าไหร่ครับ กลับมาที่เรื่อง สาม ส่วนที่ผมให้ทุกคนจินตนาการเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับ ผมอยากให้ทุกคนมีไอเดียคร่าวๆว่า ถ้าเราอยากเล่นตัวละครไหนเราจะต้องอัพไปทางไหนด้วยเลยครับ จะเริ่มอธิบายจากด้านบนแล้วกันครับ ที่ผมบอกว่ามันเป็นสีน้ำเงิน เพราะว่ามันจะเป็น Passive Skill ที่ส่วนใหญ่เกี่ยวกับสีน้ำเงินครับ เช่น damage เวท damage สายฟ้า damage Chaos Passive Skill ที่เกี่ยวกับคาถา Passive Skill ที่เกี่ยวกับ Energy Shield แบบนี้แปลว่าถ้าเราเล่นสายเวท และเป็นเวทสายฟ้าเนี่ยที่มีการป้องกันที่เน้น Energy Shield ก็หมายความว่า Passive Skill ที่เราต้องหาเนี่ยมันจะอยู่แถวๆด้านบนๆแน่นอนครับ ซึ่งไอความสัมพันธ์ของสีน้ำเงินที่ว่านี่คือผมคงยกมาได้ไม่หมดนะ แต่ว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยจะเข้าใจมากขึ้นเองครับ ส่วนสีแดงทางด้านซ้ายแล้วก็สีเขียวทางด้านขวาผมว่าเพื่อนๆคงเดาได้ไม่ยากเลยครับ แต่ผมจะให้ไกด์คร่าวๆแล้วกันครับ สีแดงเนี่ยมันจะเกี่ยวกับการโจมตีประเภท melee damage ไฟ passive ที่เกี่ยวกับอาวุธสองมือ passive เกี่ยวกับเลือดครับ สีเขียวก็จะเป็น damage โจมตีระยะไกลเช่นธนู damage น้ำแข็ง คือมันก็จะเป็นอะไรทำนองนี้แหละครับ ส่วนที่ผมไม่ได้พูดถึง attribute ก็เพราะว่าใน Path of Exile สอง นั้นเราจะสามารถเลือก attribute ได้เลยว่าจะอยากได้ Strength Dex หรือ Int โดยที่ไม่เกี่ยวว่าจะอยู่ส่วนไหนของ Passive Tree ครับ ซึ่งพอเพื่อนๆเข้าใจความสัมพันธ์คร่าวๆตรงจุดนี้แล้วเนี่ย ถ้าผมพูดถึง damage ไฟปุ๊บ เพื่อนๆจะจินตนาการออกทันทีเลยว่า มันจะต้องอยู่แถวๆด้านซ้ายที่เป็นสีแดงแน่นอน ถ้าผมอยากได้ Passive Tree ที่ทำให้ damage ธนูผมแรงขึ้น เพื่อนๆก็จะจินตนาการออกว่ามันจะอยู่ทางด้านขวาที่เป็นโซนสีเขียวแน่นอนครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับ Passive Tree นะครับ คือใน Path of Exile สอง เราจะมี Passive Tree สอง ชุดที่เชื่อมกับอาวุธที่เราใช้ด้วยครับ ในส่วนว่าทำไมมันต้องมี สอง ชุดแล้วมันเชื่อมกับอาวุธเรายังไงเนี่ย ผมจะอธิบายในอีกส่วนหนึ่งในคลิปที่ผมพูดถึงอาวุธในเกมนี้นะครับ แต่สิ่งที่ทุกคนต้องทราบคือมีแค่ ถ้าเรา level up หนึ่งเลเวลเราจะได้ Passive Point หนึ่ง แต้มที่สามารถอัพได้ทั้ง สอง ชุดเลยครับ คืออัพที่ Passive Tree ชุดแรก หนึ่ง แต้ม แล้วก็อัพที่ Passive Tree ชุดที่ สอง อีก หนึ่ง แต้มแบบนี้ครับ แล้วก็การที่เราจะรีแต้ม Passive ใน Path of Exile สอง นะครับ เราจะสามารถใช้ Currency ใหม่ที่ชื่อว่า Gold เพื่อรีแต้ม Passive ได้แล้วครับ ใน poe หนึ่งเนี่ยมันอาจจะใช้ Orb of Regret แล้วพบว่ามัน drop ยากมากๆ ถ้าอัพผิดทีนึงเนี่ยก็คือเล่นตัวใหม่ดีกว่า อธิบายเพิ่มนิดนึงว่า gold เนี่ยมันสามารถหาได้จาก monster แทบทุกตัวเลยครับ คือมันสามารถ drop gold ได้ทุกตัวเลย แปลว่าใน Path of Exile 2 เนี่ย ถ้าเกิดหลงอัพผิดไปบ้างเนี่ย การจะรีทิ้งก็น่าจะง่ายขึ้น ไม่ต้องถึงกับเล่นตัวใหม่แบบใน Path of Exile หนึ่ง แน่นอนครับ ก็คือระหว่างที่เราเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะได้โกมาเรื่อยๆใช่ไหมในระหว่างทาง แล้วถ้าเกิดเราอัพผิดไปบ้างนิดหน่อยเนี่ย เราก็จะมีโกสำหรับใช้ในการรี passive แล้วครับ ใครที่สนใจเรื่อง Passive Tree มากกว่านี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ผมอาจจะทำคลิปแยกก็ได้ถ้ามีคนสนใจเยอะๆครับ ต่อไปคือระบบการโจมตีครับ ในเกมนี้เนี่ยมันจะมีรูปแบบการทำ damage ครับ แค่ สาม รูปแบบเลย คือ damage ประเภท Attack damage ประเภท Spell และ damage ประเภท damage ต่อเนื่องครับ ซึ่งผมจะเรียกสั้นๆเลยนะว่า Attack Spell แล้วก็ Dot ครับ คือไอ้ Dot เนี่ยมันย่อมาจาก Damage Over Time ที่แปลว่า Damage ต่อเนื่องนั่นแหละ Attack ง่ายๆก็คือเอาอาวุธโจมตีครับ ถ้าเป็นอาวุธระยะใกล้ก็คือการฟาด monster นั่นแหละ ส่วนถ้าเป็นพวกคาถาก็คือใช้คาถายิงตุ๊ปิ้วใส่ monster เลยครับ Attack เนี่ยจะแรงหรือจะเบาหลักๆ ขึ้นอยู่กับ damage ของอาวุธที่เราใส่อยู่ครับ ยิ่งอาวุธแรงก็ยิ่งทำให้ Attack เราแรงมากขึ้นนั่นเองครับ ส่วน Spell เนี่ยก็จะเป็นเวท ไม่ต้องอธิบายเยอะมั้งนะเวทก็คือเวทครับ Spell จะแตกต่างจากอาวุธนิดนึง คือ spell เนี่ย damage หลักๆ จะมาจากตัว skill เองเลยครับ ไม่เกี่ยวกับ damage ที่เราเห็นในอาวุธ จริงๆแล้วเนี่ย spell damage มันอาจจะมาจากอาวุธด้วยนิดหน่อยครับ แต่ว่ามันจะต้องระบุชัดๆเลยนะครับว่าเป็นการเพิ่ม damage ให้ spell ครับ ส่วน dot เนี่ยก็จะเป็น damage ที่ทำให้เลือดมอนค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆเนาะส่วนมากมันจะมาจากสถานะผิดปกติต่างๆ เช่น สถานะเผาไหม้หรือพิษอะไรแบบนี้ครับ แต่ว่ามันก็จะมีบาง skill ที่ระบุอยู่ในคำอธิบายเลยนะครับว่าจะทำ damage เป็น dot หรือ damage over time อะไรประมาณนี้ครับ วิธีการดู skill ที่เราใช้ว่าเป็น Attack หรือเป็น Spell นะครับ ก็คือการดูจาก tag ของ skill นั้นๆครับ แล้วเหมือนกับว่ามันจะอยู่ใน tag อันแรกเสมอด้วยนะครับ ก็คือแค่เอาเมาส์ไปชี้ที่ skill ปุ๊บก็จะเห็นเลยว่ามันเป็น Attack หรือ Spell แบบนี้ ส่วน Dot เนี่ยอย่างที่บอกครับต้องอ่านคำอธิบายเอาครับ นอกจากรูปแบบการทำ damage ที่เป็น Attack Spell แล้วก็ Dot เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าประเภทของ damage อยู่ครับ เกมนี้เนี่ยจะมี ห้า ประเภทโดยจะแบ่งเป็น สาม ธาตุคือไฟน้ำแข็งสายฟ้า และอีก สอง อย่างที่ไม่ใช่ธาตุคือ damage กายภาพและ damage chaos ครับ คือไอประเภท damage ทั้ง ห้า เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับว่าจะเป็น Attack หรือ Spell หรือ Dot นะครับ คือรูปแบบไหนเนี่ยมันก็มีได้ทุกประเภทเลย เช่น skill Escape Shot เนี่ยจะเป็น Attack ที่เป็นประเภทน้ำแข็ง หรือ skill Fireball เนี่ยที่เป็น spell นะครับ แต่ก็จะเป็นธาตุไฟ ถึงแม้ว่ามันจะมีธาตุใน Path of Exile นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีระบบแพ้ธาตุเหมือนโปเกมอนหรืออะไรแบบนั้นหรอกนะครับ แต่ว่าธาตุเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับสถานะผิดปกติมากกว่า เช่นธาตุไฟก็จะทำให้เกิดสถานะ Ignite หรือเผาไหม้ได้ หรือ Chaos เนี่ยก็จะทำให้ติดพิษได้อะไรประมาณนี้แหละครับ ส่วนธาตุไหนจะตีโดน monster ตัวไหนแรงเนี่ยก็จะต้องดูว่า monster ตัวนั้นมีการป้องกันธาตุไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า แค่นั้นเลยครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดในส่วนการป้องกันหลังจากนี้ ว่าการป้องกันธาตุมันคืออะไรนะครับ สุดท้ายในเรื่องของการโจมตีคือระบบอาวุธและการสลับอาวุธครับ Path of Exile สองเนี่ยจะมีอาวุธหลายประเภทมาก คือไม่ต้องจำหรอก ผมจะแปะรูปนี้จากเว็บ poe สอง ดี บี ให้ดูแล้วกันนะครับ คือดูแล้วคุ้นๆไหมว่ามันเหมือนอะไร ถ้าไม่คุ้นไม่เป็นไรผมจะอธิบายให้ฟังครับ เริ่มจากว่าการที่เราจะสวมใส่อาวุธแต่ละประเภทได้เนี่ย เราจะต้องมี attribute ให้ถึงที่อาวุธนั้นกำหนดก่อนครับ เช่น จะใส่คาถาได้จะต้องมี int สองร้อย สมมติตัวเลขขึ้นมามั่วๆเฉยๆนะครับ พูดง่ายๆคืออาวุธอ่ะมันสัมพันธ์กับ Strength Dex แล้วก็ Int ตามที่เขียนตามรูปเลยครับ จะใส่ Scepter ได้เนี่ยจะต้องใช้ทั้ง Strength แล้วก็ Int ครับ จะใส่ Crossbow ได้จะต้องมีทั้ง Strength แล้วก็ Dex ครับ อะไรประมาณนี้แหละ ทีนี้ย้อนกลับมาที่ Passive Tree ครับ ในเมื่ออาวุธมันสัมพันธ์กับแม่สีทั้ง สาม อีกแล้วแปลว่าอะไร Passive Tree ของอาวุธต่างๆ มันก็จะอยู่แถวๆสีนั้นเลยครับ ซึ่งถ้าจะเอาละเอียดละเอียดจริงๆเนี่ยผมว่าดูจากรูปนี้เลยก็ได้ครับ อย่างเช่น Crossbow เนี่ยมันเป็น Strength กับ Dex ใช่ไหมแปลว่า Passive Skill ของมันเนี่ยจะอยู่แถบด้านล่างทั้งหมดครับ ประมาณนี้เลย ตัวละครของเราจะสวมใส่อาวุธได้ สอง ชุดนะครับ โดยที่มันไม่ได้ง่อยเหมือน Path of Exile หนึ่งแล้ว ตรงที่เราจะสามารถ set up ได้เลยว่าเราจะใช้ skill ไหนกับอาวุธไหนนะครับ แล้วพอกดใช้ skill นั้นปุ๊บ มันจะสลับให้อัตโนมัติทันทีเลยครับ ความเทพมันจะไม่หมดแค่นั้นครับ เพราะว่ามันสลับ Passive Tree ให้เราด้วยจำที่ผมบอกว่ามันมี Passive Tree สอง ชุดแล้วมันเชื่อมกับอาวุธได้ไหมครับ คือมันเชื่อมกันจริงๆ คือถ้าเราใช้อาวุธชุดที่สองเนี่ย เกมก็จะเปลี่ยนไปให้เราใช้ Passive Tree ชุดที่ สอง อัตโนมัติเลยครับ วิธีการทำให้มันเชื่อมกันเนี่ย เดี๋ยวตอนเปิดเกม Early Access เมื่อไหร่ผมจะทำคลิปสอนแน่นอนครับ เพราะตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่มีโอกาสได้ลอง set up มันจริงๆจังเลยพูดได้ไม่เต็มปากเท่าไหร่ครับ การสลับอาวุธเนี่ยจริงๆมันทำได้ด้วยการกด X ด้วยนะ แต่ผมว่าใน Path of Exile สอง เราคงไม่จำเป็นต้องกดแล้วล่ะครับ ต่อไปจะพูดถึงระบบป้องกันในเกมนี้ครับ พื้นฐานของตัวละครเราเลยนะจะมี สี่ อย่างคือ Life Mana Energy Shield และ Spirit ครับ Life ก็คือเลือดก็คือเลือดนั่นแหละ ลดเหลือศูนย์เมื่อไหร่ก็ไปหวันเมื่อนั้นครับ Mana เอาไว้สำหรับใช้ skill ครับ mana หมดเมื่อไหร่ก็ต้องรอมัน regen กลับมาระหว่างนั้นก็ใช้อาวุธฟาดมอนไปก่อน หรือว่าจะกดขวดยา mana ก็ได้เหมือนกันครับ Energy Shield หรือโล่พลังงานนะครับ อันนี้เนี่ยมันใช้สำหรับรับ damage ก่อนเลือดครับ แต่ว่ามันจะแตกต่างกับเลือดนิดนึงตรงที่ Energy Shield เนี่ยจะสามารถ recharge ตัวเองกลับมาได้เร็วกว่านะครับ แต่ว่ามันจะไม่สามารถ recharge ได้ขณะที่เรารับ damage อยู่นั่นเองครับ แถมมันรับ damage Chaos ไม่ได้ด้วยนะ คือถ้าติดพิษหรือโดนอะไรที่เป็น damage Chaos เนี่ยคือทะลุไปถึงเลือดเลย แล้วถ้าเลือดเราเหลือศูนย์ต่อให้เรามี Energy Shield เนี่ยเราก็ตายอยู่ดีนะ ส่วน Spirit เนี่ยเป็นของใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใน Path of Exile สอง ครับ คือมันจะใช้สำหรับการเปิดออร่าหรือ buff หรือใช้ Summon Minion หรือ Totem อะไรประมาณนี้แหละครับ อื่นๆผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะมีอย่างอื่นอีกไหมนะ โดยลักษณะการใช้เนี่ยมันจะเป็นการจองเอาไว้ครับ ประมาณว่าถ้าเรามี Spirit อยู่ สามสิบ แล้วเราใช้ buff Herald of Ice เนี่ยที่มันใช้ Spirit ยี่สิบ เนาะ ผมสุ่มเลขมามั่วๆเหมือนกัน พอกดใช้ skill ปุ๊บ Spirit เราจะเหลือ สิบ ทันที ถ้าเราอยากได้สปิริตคืนเนี่ยเราจะต้องปิด buff ทิ้งไปเลยครับ ซึ่ง minion กับโทเทมก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ต่อไปคือค่าป้องกันที่หาได้ง่ายที่สุดในเกม Path of Exile ครับ คือเกราะและก็หลบ ที่ว่าง่ายทั้งคู่เนี่ยคือมันหาได้จากไอเทมสวมใส่ทั่วไปเลยนะครับ เกราะเนี่ยมันจะเอาไว้ป้องกัน Attack ที่เป็นกายภาพนะครับ ส่วนหลบเนี่ยคือเอาไว้หลบการโจมตีที่ไม่ได้เน้นว่าต้องเป็นการโจมตีกายภาพเท่านั้นนะครับ เป็นการโจมตีอะไรก็ได้เลย สิ่งหนึ่งที่อยากจะย้อนกลับไปที่แม่สีอีกแล้วคือ ถ้าสีแดงเนี่ยแสดงถึง strength แล้วก็ความแข็งแกร่ง แน่นอนครับ ค่าเกราะที่ได้คือจะได้จากไอเทมสวมใส่ที่ต้องการ strength เป็นหลักครับ ส่วนถ้าบอกว่าสีเขียวเนี่ยแสดงถึง Dex และความว่องไว ผมก็น่าจะไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรเพิ่มแล้วล่ะเนาะ นอกจากพวกที่หาง่ายนี้แล้วเนี่ยยังมีการป้องกันที่ผมมองว่าเป็นสิ่งจำเป็นใน Path of Exile เลยนะครับ ก็คือพวกต้านธาตุและก็ต้าน Chaos ครับ ซึ่งผมจะเรียกมันว่า Res นะครับ ที่ย่อมาจาก Resistance ในภาษาอังกฤษนั่นเองครับ เราจะมีไฟ Res Cold Res Lightning Res แล้วก็ Chaos Res ครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยหาได้จาก mod ในไอเทมล้วนๆเลย แต่ก็อาจจะหาได้จาก Passive Tree บ้างนิดหน่อยครับ ค่า Res พวกนี้เนี่ยจะตันอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ หมายความว่าถ้าเรามีไฟ Res แบบไอเทมหรืออะไรทุกอย่างรวมกันเนี่ยได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เกมมันก็จะคิดแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ อาจจะมีวิธีเพิ่มค่าสูงสุดให้มันตันเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้นิดหน่อยครับ แต่ผมคิดว่าในช่วงแรกๆเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งจำเป็นขนาดนั้นครับ เอาไว้เรียนรู้ทีหลังในเกมได้ ที่เหลือคือพวกค่าป้องกันที่แบบไม่ค่อยแน่นอนหรือแปรเปลี่ยนไปตาม build ที่เพื่อนๆเล่น ซึ่งผมจะไม่อธิบายในนี้ แต่ว่าจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆมันมีอะไรบ้างแล้วกันนะครับ มันก็จะมีการบล็อกการ dodge ที่เป็นอีกประเภทหนึ่งของการหลบครับ Spell Suppression ที่จะได้ damage เวทเบาลงครึ่งนึง แล้วก็อื่นๆที่ผมไม่มั่นใจว่ามันจะมีอะไรอีกไหมที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ใน Path of Exile สอง ครับ สุดท้ายที่อยากจะพูดคือ Dodge Roll หรือการม้วนตัวหลบครับ ที่สามารถทำได้ด้วยการกด Space Bar นั่นเอง การ Dodge Roll เนี่ยเอาไว้สำหรับให้เราหลบสกิลต่างๆนะครับที่แบบเวลาเราต้องการเปลี่ยนทิศทางกระทันหันแบบถ้าสมมุติว่าเดินหลบไม่ทันแน่ๆอะไรประมาณนี้แหละครับ แต่สุดท้ายเนี่ยมันจะมีความเร็วเท่ากับการเดินนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพยายามจะม้วนตัวตลอดเวลานะครับ มันไม่ได้เร็วขึ้น นอกจากนั้นเนี่ยข้อดีของมันคือมันใช้ cancel animation ต่างๆ ได้ด้วย เช่นเราใช้สกิลอะไรที่แบบกำลังง้างเลย แล้วเราอยากหลบสกิล monster เนี่ยเราก็จะสามารถใช้ dodge roll ในการ cancel การง้างนั้นได้ครับ การม้วนตัวมันก็แค่ทำให้ hitbox เราเล็กลงเฉยๆนะ เท่าที่ผมเข้าใจคือมันไม่ได้มี iframe หรือช่วงเวลาอมตะอะไรเลยครับ ต่อไปคือระบบสกิล gem นะครับ เอาประเภทของ gem ใน Path of Exile สอง ก่อนละกันนะครับ มันจะมี สาม ประเภทคือ Active Gem หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Skill Gem ก็คือสกิลที่เรากดใช้งานนั่นแหละ Support Gem ก็ตามชื่อคือ gem ที่ไว้ Support อีกทีหนึ่งครับ หลักๆ คือจะไว้เปลี่ยนพฤติกรรม Active Gem ยกตัวอย่างเช่น ปกติอาจจะยิงออกลูกเดียวก็จะยิงออก สาม ลูกแทน หรือว่าอาจจะแค่เพิ่ม damage ตรงๆ ก็ได้เหมือนกันครับ ต่อไปคือ buff skill gem ครับ ก็ตรงตัวอีกเอาไว้ buff เรานั่นแหละ อาจจะทำให้เราถึกขึ้นหรือตีแรงขึ้นหรืออะไรก็ว่าไปครับ ไอ้ Active Gem หรือ buff skill gem เนี่ย มันจะมีได้สูงสุดถึง ห้า Support Gem เลยครับ แต่ว่ามันจะมีช่องให้ใส่ Support Gem เนี่ยอย่างน้อยๆเลยนะ สอง ช่องแน่นอนครับ แต่ว่าใน poe สอง เนี่ย ขั้นต่ำนะ การันตีว่า skill เรามี สาม ลิงก์ตั้งแต่เริ่มเลย แต่จะหา Support Gem มาใส่ได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ วิธีการหา gem ใน Path of Exile สอง เนี่ย เรียกว่าเกือบจะลื้อทิ้งจาก Path of Exile หนึ่ง เลยก็ว่าได้ครับ คือเราจะได้จากสิ่งที่เรียกว่า Uncut Gem ที่ drop จากมอนหรือไม่ก็เป็นรางวัลจาก quest ครับ การใช้งานก็ง่ายนิดเดียวกดคลิกขวาใช้งาน Uncut Gem แล้วมันก็จะเปิดหน้าต่างมา หลังจากนั้นถ้าเราเลือก skill ที่มีอยู่แล้วมันก็จะเป็นการ up level แต่ถ้าเรายังไม่มี skill นั้นเนี่ยก็คือจะทำให้เราได้ skill นั้นมาใช้งานครับ สิ่งที่น่างงน่าปวดหัวสุดเลยนะคือ Support Gem กับ Active Gem เนี่ยมันเชื่อมกันยังไง ดูยังไงว่าสามารถเชื่อมได้หรือเชื่อมไม่ได้ครับ เพื่อที่จะเลือกมาใช้งานให้ได้ถูกนั่นแหละ เอาแบบง่ายเลยละกัน คือใน Path of Exile สองเนี่ยมันจะมีระบบ Gem Recommendation ที่ไว้แนะนำ gem ที่เหมาะสมกับ skill ที่เรากำลังเลือกอยู่นะครับ ซึ่งดีมากเลย ถ้ามันให้เราเลือกสักร้อย gem แบบ Path of Exile หนึ่งคือปวดหัวแล้วก็เลิกเล่นไปก่อนนะเอาจริง แต่อันนี้เท่าที่ผมลองมาคือเกมเนี่ยจะหยิบมาให้ ห้าถึงหก อัน เป็นอันที่เหมาะสมกับ skill ของเราให้เราเลือกอีกทีหนึ่งครับ ซึ่งก็มั่นใจได้เลยแหละว่าเลือกมาแล้วมันจะใช้ได้แน่นอน ส่วนแบบยากๆแบบเลือกแบบ manual manual เนี่ยผมจะไม่อธิบายในคลิปนี้นะครับ แต่ว่าถ้าอยากรู้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะครับ เรื่อง gem เนี่ยมันก็ยังเกี่ยวข้องกับไอ้สามสีอยู่นะครับ เพราะ gem เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม สีก็คือแดงเขียวน้ำเงิน การที่เราใส่ gem สีแดงได้คือเราจะต้องมี strength ให้ถึงเกณฑ์ที่กำหนดครับ และ support gem ที่เป็นสีแดงเนี่ยจะทำให้เกณฑ์ของ strength ถูกดันขึ้นไปอีกเช่นกันครับ แปลว่าถ้าเราใส่ support gem สีแดง ห้า เม็ดอาจจะทำให้ Active Gem ปกติต้องการ strength หนึ่งร้อยเนี่ยอาจจะเพิ่มไปเป็น สองร้อย เลยก็ได้ครับ อันนี้ผมมั่วตัวเลขมาเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ซึ่งผมคงไม่ต้องอธิบายเพิ่มสำหรับ Support Gem สีเขียวและสีน้ำเงินเนาะ ผมมีเกร็ดความรู้เล็กๆมาฝากนิดนึงแล้วกันครับ คือ gem สีแดงส่วนใหญ่จะเป็น skill Attack แล้วก็ gem สีฟ้าส่วนใหญ่จะเป็น skill Spell ครับ แล้วก็ skill ธนูส่วนใหญ่จะเป็น gem สีเขียวครับ คือมันไม่ได้เป็นแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันคือส่วนใหญ่ สิ่งที่อยากจะสื่อก็คือเกม Path of Exile สอง กับสีเนี่ยมันค่อนข้างจะสัมพันธ์กันอีกแล้วครับ คือสีแดง Strength Attack อะไรประมาณนี้ครับ ระบบสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงคือระบบการ craft นั่นเองครับ จริงๆแล้วไม่อยากจะพูดถึงเท่าไหร่ เพราะว่าการ craft ถ้าจะให้พูดแบบจริงๆจังๆเนี่ยมันโหออกมาได้อีกหลายคลิปอะเพราะว่ามันมีความลึกมากพอสมควรเลยครับ เอาเป็นว่ารู้แค่นี้พอแล้วกันนะครับว่าใน Path of Exile สอง เนี่ยไอเทมมันจะมี สี่ ระดับครับ คือ normal magic rare unique ครับ Normal ก็คือไอเทมที่ไม่มี mod เลย ไอเทม Magic เนี่ยจะมีได้สอง mod ไอเทม rare จะมีได้หก mod แล้วก็ไอเทม unique จะเป็นไอเทมที่มีพลังพิเศษต่างๆ นานา ซึ่งในเกมก็มีไอเทม unique เยอะมากๆให้ได้เลือกใช้นะครับ ตั้งแต่กากๆไปจนถึงโกงๆเลยครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้การบิวตัวละครในเกมนี้เนี่ยสนุกขึ้นเลยก็ว่าได้ครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนรู้คือ Material ที่ใช้ในการ craft ของครับ หรือที่เราเรียกว่า Currency นั่นแหละ Currency ถ้าใครเคยเล่น Path of Exile หนึ่งคงจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับ ว่ามันใช้ทำอะไร มันจะต่างกันออกไปแค่เล็กน้อยเท่านั้นใน Path of Exile 2 ครับ แต่ว่าถ้าใครไม่เคยเล่นผมจะอธิบายให้ฟังสั้นๆครับ คือ Currency เป็นไอเทมที่ใช้แล้วหมดไปนะครับ โดยแต่ละอันเนี่ยจะมีความสามารถไม่เหมือนกันครับ ยกตัวอย่างเช่น Orb of Alchemy เนี่ยที่จะใช้ในการเปลี่ยนไอเทม normal ให้เป็นไอเทม rare แล้วก็จะได้ mod เพิ่มมาอีก สี่ mod ครับจำได้เนาะไอเทม rare มีได้สูงสุด หก mod แต่ว่า Orb of Alchemy เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นไอเทม rare ที่มีแค่ สี่ mod เท่านั้นครับ ส่วนอีก สอง mod เนี่ยก็จะใช้วิธีอื่นในการเพิ่มเข้ามาในไอเทมทีหลังครับ แล้วก็จะมี orb อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายที่ใช้ในการเพิ่มลดลบเปลี่ยนนู่นนี่นั่นเพื่อ craft ไอเทมนั่นเองครับ เดี๋ยวไปเล่นจริงๆ ผมว่าค่อยรู้ก็ได้นะอันเนี้ย นอกจากนั้น Currency ยังใช้แลกเปลี่ยนไอเทมในเกมกันอีกด้วยนะครับ ใน Path of Exile หนึ่งเนี่ยตอนนี้ใช้ Divine Orb เป็น Currency หลักนะครับ ส่วนใน Path of Exile สองเนี่ยก็ต้องรอดูเลยครับว่าอะไรหายากหาง่าย แต่ก่อนจะถึงตอนนั้นเนี่ยอะไรตกก็เก็บๆมาก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ และนั่นก็คือทั้งหมดที่เป็นพื้นฐานในเกม Path of Exile สอง ที่ผมอยากจะมาแชร์ให้ฟังครับ จริงๆมันมีอีกหลายอย่างในเกมนี้อีกเพียบเลยที่ผมอยากจะเอามาเทียบกับไอ้เรื่อง สาม สีที่ผมบอกไปนะครับ เช่น Power Charge เนี่ยเป็นชาร์จสีฟ้าที่จะสัมพันธ์กับ damage สายฟ้าแล้วก็สัมพันธ์กับเรื่อง cri ด้วย แต่มันก็เป็นส่วนที่ผมมองว่ายังไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ครับ ตอนนี้ก็เลยไม่ได้เอามาพูด บางทีบางอย่างผมว่าเก็บไว้เป็นอะไรให้เพื่อนๆได้ค้นหาเพิ่มเติมในเกมเนี่ย อาจจะทำให้เกมสนุกกว่าก็ได้นะครับ การเอามาเล่าเยอะๆบางทีมันเหมือน spoil ตัวเกมเกินไปหน่อย ก็เลยเอามาแค่ส่วนที่รู้สึกว่าทำให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าถึงเกมได้ง่ายขึ้นแค่นั้นเลยครับ เอาเป็นว่าถ้ามีอะไรสงสัยเนี่ยหรือมีคอนเทนต์แบบไหนที่อยากให้ผมทำก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เสมอนะครับ หรือจะ ดี เอ็ม มาบอกในเฟซใน Discord ในไหนก็ได้เสมอครับ สุดท้ายอยากจะขอขอบคุณสมาชิกช่องทุกท่าน แล้วก็คนดูทุกท่านนะครับ ถ้าไม่มากเกินไปเนี่ยขอคนละไลค์นะครับ มันมีผลต่อการเติบโตของช่องมากๆจริงๆครับ ส่วนใครที่ดูมาถึงตรงนี้ผมนับถือพวกคุณจริงๆเลยว่ะ แต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย